กลับมาชมการถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกกันต่อนะครับ ผ่านไปแล้วสองคู่ คู่นี้เป็นคู่สามกับไทยพบไทยต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับแดงยอดทองแครี่บอยน้ำเงินแดนสยามมานพรุ่งโรจน์เริ่มยกที่หนึ่งครับ
ยอดทองเป็นนักชกดาวรุ่งในสังกัดของทีมงานผู้จัดนะครับธานินคอมมิวนิเคชั่นจำกัด รุ่นใหม่นะครับ เริ่มเข้ามาชกในสังกัดก็ชกประมาณคู่ห้าคู่หกนะครับแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการถ่ายทอดสดครับน่าจับตามองครับนักชกคนนี้ หัวจิตหัวใจดีฝีไม้ลายมือพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับฝ่ายแดง ส่วนน้ำเงินแดนสยามมานพรุ่งโรจน์นะครับรูปร่างช่วงชกสูงยาว ก็เป็นนักมวยในคนหนึ่งนะครับของสังกัด วันนี้ดูครับจะเป็นการพิสูจน์ว่าใครจะได้รับการสร้างสรรค์ต่อไปครับ
เวลาของการถ่ายทอดสดนั้นเหลืออีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ต่อจากการถ่ายทอดสดมวยแล้วก็ช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับฟุตบอลอายุไม่เกิน สิบเก้า นะครับทีมชาติไทยจะพบกับกัมพูชาสดจากเวียดนามนะครับต่อจากมวยนี่ครับ
ดูครับโอ้โหยอดทอง เสียเปรียบช่วงนะครับแต่ว่าพยายามจะประชิดใน สืบเท้าเข้าหาดูดูการยืนมวย แดน
สูงกว่ายาวกว่านะครับน้ำเงินแดนสยาม
แดนสยามนั้นชกวงนอกนะครับสูงยาวใช้ช่วงครับกระแทกแย็บซ้ายไว้ ไม่ปะทะด้วยนะครับ เล่นจังหวะฝีมือครับออกข้างๆ อ่า ยอดทอง พยายามเดินเบียดตัดเวทีแคบลงนิดนึงเอาละครับดูมุมนี้จิ้มด้วยขวาแหมมันระยะประชิดไปนิดนึง จังหวะการออกหมัดยังไม่ชัดเจน ตัดลำตัว แดนสยามก็เบียดในครับไม่เปิดโอกาสให้ยอดทองออกหมัดได้ถนัด
ต้องระวังนะครับหน้าต้องไม่เปิดนะครับแดนสยาม หน้าเปิดนี่จะโดนขวาของ ยอดทองแครี่บอย นี่เป็นยกแรกนะครับกำหนดหกยก
รางวัลอัดฉีดมาแล้วนะครับ ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์เสือสิบเอ็ดตัวมีรางวัลพิเศษมอบให้กับผู้ชนะคู่นี้ครับใครชนะน็อกรับไปเลยครับ
สามพัน บาทครับเป็นกำลังใจนะครับ จาก ร้านทอง เฟื่องทองสระบุรีด้วยนะครับให้การสนับสนุน นักมวย ยกแรกกำลังจะผ่าน หมดยก ผลงานยกที่หนึ่งนะครับ คู่ยอดทองกับแดนสยาม เป็นคู่สามของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณท่านผู้บังคับการนสองนะครับพลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์พันตำรวจเอกสุริยานาคแก้วคุณณรงค์วิทย์โชตินอกครับ
ขอบคุณรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ อาริอันอยุธยาประกันชีวิต รังคากระบะแครี่บอย รถไถไคโอติ ปุ๋ยตรามาบินโดยบริษัท ไอ ซี พี เฟอร์ติไลเซอร์ จำกัด บริษัทมังกรฟ้าจำกัด และ น้ำปลาร้าปรุงสุก แซ่บไม้โดยไม้พิรมพร
ก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรดราก้อนไทเกอร์นะครับ ถือว่าให้การสนับสนุนนะครับสำหรับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลก
ครับขอบคุณนะครับคุณณรงค์วิทย์โชตินอก หรือคุณบี้มังกรฟ้าประธานบริษัทมังกรฟ้าจำกัดนี่เป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องดื่มสมุนไพรตรา ไดกอนไทเกอร์นะครับ
ครับผม ยกนี้ดูท่าทางยอดทองนะครับจะเร่งจังหวะฝีมือมากขึ้นครับพยายามจะเน้นครับน็อกให้ได้ครับ รางวัลชนะน็อกนั้นมีแล้วครับจากเสือสิบเอ็ดตัวและเฟื่องทองสระบุรีครับในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ ยอดยอดทองเร่งเป็นการใหญ่ครับ
มาทำท่าจะเป็นคู่เป็นคู่มวยสนุกมีเสียงเชียร์ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
ก็เป็นการเริ่มไต่บันไดความดังนะครับสำหรับยอดทองแครี่บอย ดาวโรดรุ่นใหม่ วันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่ช่วงชก สูงยาว ก็ต้องลงทุนเข้าหานิดนึงนะครับพยายามจะเดินสืบเท้าเข้าหา แต่ว่ายังเข้าไม่ค่อยถึงตัวครับโดนหมัดกระแทกแยบออกมาพยายามจะเดินเบียดในดูปลายเท้าครับตัดลำตัวที่ขวาซ้ายขวาแม่พยายามไม่ให้ออกจากมุม ไล่ต้อนครับตอนนี้หนึ่งสองมาเป็นชุดมาเป็นชุดกรรมการพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมมองแล้วครับตอบโต้หรือเปล่าแดนสยามโต้ไหมอ่ามีโต้ครับอย่างนี้
แม่ ต้องปัดป้องเป็นพลวันเลยครับแดนสยาม เพราะว่ายอดทองนั้น รัวกำปั้นแหละครับ เวลาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ แต่ว่ายังขาดความแม่นนะครับ ยกสอง
เอาละครับเข้ามุมอัพอีกครั้งหนึ่ง แม่แดนสยามดูว่าจะชอบมุมกลางครับ ยอดทองก็ไล่ต้อน ยังไม่มีจังหวะหมัดเด็ดๆหรือว่าหมัดพิชิตศึกให้เห็นครับ ยังแค่เฉียวไปถากมาครับยังทนได้อยู่
ปลายยกสองครับปลายยกสองแล้วหมด
ปลายยก
ผลงานยกสองนะครับ คู่สามยอดทองกับแดนสยาม นักมวยที่ออกหมัดมากก็คือยอดทองนะครับจังหวะที่ต่อยหมัดชุดนี่ครับ บีบเข้าไปอยู่ใน สามเหลี่ยมมุมกลางครับแล้วก็ต่อยแต่ว่า ขาดความแม่นยำนะครับในขณะที่แดนสยามนั้นรอจะบวกกลับอยู่ ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับบริษัทเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณสุจินต์เอื้อบุญนันท์ห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์บริษัทห้างขยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัด ยากระใสเส้นตราหัวเสือเป็นยาแผนโบราณและยาบรรเทาลิซิดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลครับเป็นยาแผนโบราณในห้างประสิทธิ์อัครประชาคุณวิชัยกิติธิบริษัทเจริญสุขเภสัชทุนชิวจำกัด ชมกันต่อครับใครนอกใครมี สามพัน จากเสือสิบเอ็ดตัว
เอาละครับยกนี้เริ่มเปิดฉากขึ้นมายอดทอง บุกเร็วขึ้นนะครับ ขยันออกหมัดมากขึ้นเน้น ย่อตัวขยับเข้าหาครับ โดนทิ้งด้วยช่วงขวาขึ้นมาครับแดนสยาม มันยาวไปนิดนึงครับเลยถากไป ไม่เข้าเป้า พยายามจะชิงเดินบ้าง
ถอยมาก ถอยมากไม่ดีนะครับแดนสยาม ต้องปักหลักแล้วแลกด้วยครับ ทำถอยมากนี่ยอดทองได้ใจแล้วครับ เนี่ยครับก็ต่อยลำตัวแล้วนะครับ ติดบนต่อยโดนต่อยล่าง ออกหมัดได้มากกว่าแล้วครับยอดทอง โดนอัปคัตหน้าหงายไปแล้ว
ระยะประชิดครับ ยอดทองมีหมัดอัปเปอร์คัต อ้าวโดนขวาเหมือนกัน แดนสยามหาจังหวะก่อนฉากครับอ้าวโดนลำตัวฮุกซ้ายขึ้นมา
กองเชียร์ก็จะเชียร์แดนสยามน้ำเงินเลยครับ ให้ออกหมัดหน่อยอย่ารับอย่างเดียว
โดยธรรมชาติของแฟนมวยชาวไทยก็ชอบประเภทท่านรองนะครับ ชอบเชียร์มวยรอง
อย่าสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแดนสยามออกหมัดนี่เสียงเชียร์จะดังขึ้น
เสีย เสียงเชียร์เริ่มดังมากขึ้นครับแดนสยามน้ำเงิน ลูกน้องของคุณมานพการช่าง กรรมการพันเอก เจวัฒน์อินต้องเตือนศีรษะครับ
แฟนแฟนแฟนกีฬาที่ชมอยู่ที่นี่ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าน้ำเงินนั้นเป็นรองแน่ก็เลย ช่วยกันเชียร์แล้วครับเพื่อให้เกมมันสนุก
แดนสยามก็ต้อง รอจังหวะนี้โอกาสนี้แหละครับถ้าหากว่า เขาสามารถชนะน็อกยอดทองชนะยอดทองได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการสร้างสรรค์ต่อไป นี่เป็นจังหวะและโอกาสดีของเขาแล้วนะครับจะทำได้หรือเปล่าโอ้ระยะประชิดไปนิดนึงครับหมัดมันดูเลยเกะกะ
ผลงานยกที่แล้วนะครับยอดทองกับแดนสยาม นี่เป็นยกที่สามนี่โดนอัปเปอร์คัตนะครับ ต่อยจากข้างล่างขึ้นมา บล็อกเอาไม่อยู่ครับ แฟนกีฬาส่วนหนึ่งครับอยู่ที่นี่ชมกันต่อครับยกสี่ ก็ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัดคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดน้ำดื่มตราสิงห์ บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดโดยคุณชุติพลทองรุจิโรจน์นะครับยาหมองน้ำเชงซิมอิวและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิว
รางวัลอัดฉีดยังมาเหมือนเดิมครับเสือสิบเอ็ดตัวในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์และห้างทองเฟื่องทองสระบุรีครับ มีรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะน็อกครับ ป้าเร่งเป็นการใหญ่ครับ ยอดทอง
กองเชียร์ก็กระตุ้นเลยครับส่งเสียงเชียร์ฝั่งของแดนสยามเพื่อจะกระตุ้นให้ แดนสยามนั้นออกหมัดให้มากขึ้น
สร้างกำลังใจให้กับมวยรองครับแดนสยามมานพรุ่งโรจน์ ต้องฮึดสู้แล้วนะครับแหม่กองเชียร์อย่างนี้ ให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น ฝ่ายแดงยอดทองกองเชียร์น้อยกว่า ก็ยังว่านะครับเป็นมวยสร้างแล้วก็ประสบการณ์มากกว่าด้วยนะครับ ขยับ ทิ้งด้วยหมัดขวาครับเข้าไปหน้าสายผิดโดนขวาคืนแลกกันแล้วครับ
บวกแล้วนะครับเริ่มบวกแล้วแดนสยาม ไม่ยอมให้ยอดทองต่อยข้างเดียวแล้วนะครับ พี่เลี้ยงเทรนเนอร์กำชับแล้วว่าออกขวาเยอะๆหน่อย นี่ครับ
ยัง
ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของแดนสยามนั้นดูจะ น้อยกว่ายอดทอง
พยายามที่จะใช้จังหวะตอบโต้ครับแดนสยาม ยอดทองนั้นขยับแล้วก็เดินเข้าหาตลอดนะครับ หมัดนั้นยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับค่อมไปค่อมมา พอเข้าจังหวะวงในนี่แดนสยามก็กอดไว้เลยนะ
อายอทองเดินเกมต่อ ไม่เข้าครับขวาก็วืดวืดเฉียดเฉียดไปนิดนึง แดนสยามต้องไปปรับในเรื่องของการชกวงในเลยครับ วงนอกนั้นพอได้ครับแต่ว่าจังหวะวงในนั้นหมัดดูจะยาวไปครับ จังหวะการตัด การอัปคัตการฮุก
นะครับว่ากับชั่วโมงบินนั้นยังน้อยนะครับ หมัดหน้ายังใช้น้อยไปครับสำหรับแดนสยาม กรรมการสั่งเบรกครับ ปลายยกแล้ว กำหนดหกยกนะครับกำลังจะจบยกที่สี่ จบแล้วครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับ คู่สามของการถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลก ยอดทองแครี่บอยกับแดนสยามมานพรุ่งโรจน์ร้อยสิบปอนด์ขึ้นยกห้าแล้วนะครับ ขอบคุณบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดห้องอาหารคุณสรายจุดพักรถที่จังหวัดชุมพรคุณเพิ่มศักดิ์คุณนิพาคงชูชัยกาแฟวันแฟนโดยคุณสุนาศรีแสนต่อ ยกห้า
ยังสู้ได้สนุกครับ แดนสยามกองเชียร์เสียงดังเหลือเกินครับ เสียงเชียร์เยอะครับ มีกำลังใจครับเป็นเด็กดาวรุ่งดวงใหม่อายุยังน้อยครับแดนสยาม มาวงใน ยอดทองก็ ต่อยไม่ได้ ถนัดถนีนะ
อยู่กันใกล้ๆระยะประชิดนี้ยังไม่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่จะสู้กันในลักษณะฉาบฉวย แต่ว่านักมวยที่ออกหมัดได้มากก็คือยอดทองนะครับในขณะที่ แดนสยามนั้น เดินเดินหยุดหยุดอยู่ครับ
กองเชียร์พยายามจะส่งเสียงแล้วครับแล้วก็ปลุกเร้า ฮึดสู้ขึ้นมาสู้มาแล้วก็ได้เชียร์เมื่อนั้นครับ
เริ่มจะกอดบ่อยนะครับตั้งแต่ยกสี่เป็นต้นมา
เรี่ยวแรงนี่ยังมีเยอะนะครับยังเหลือเยอะ แต่ว่าจังหวะการออกหมัดยังไม่กลมกลืน อ่ะยอดทองเดินต่อ คล้องไว้ซ้ายตันตัวซ้ายขวาคล้องบน
ผมการสั่งแยกออกมานะครับ เข้าสู่ช่วงปลายยกแล้ว แหมเสียงกองเชียร์บอกไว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 นะครับ ก็เหมือนจะกระตุ้นแดนสยามนะครับให้ออกหมัดไวๆขึ้น รับมากไปหน่อยนะครับ
ดูจากต้นเกมแล้วนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นงานง่ายของยอดทองครับไม่น่าจะครบยกแต่ว่าปะทะมาตอนนี้ ท้ายเกมแล้วนะครับยกห้า
น่าจะครบตามที่กำหนดแล้วนะครับคือหกยก
ทำ
โอกาสน็อกนั้น จะไม่เกิดขึ้นแหละครับแต่ว่าถ้าน็อกไม่ได้นี่ รางวัลพิเศษก็จะไม่ได้ไปด้วยเลยครับ เงิน สามพัน บาทจากเสือสิบเอ็ดตัวนั้นให้เฉพาะ รางวัลที่นักมวยน็อกกันได้ หมดยกห้า ผลงานยกห้าครับคู่สามของการถ่ายทอดสด ยอดทองกับแดนสยาม ก็เริ่มจะกอดกันมากขึ้นนะครับโดนกระแทกซ้ายนะครับบัดนี้ บล็อกไม่ทันครับ ท่านประธานจัดการแข่งขันและประธานอำนวยการนะครับยังอยู่บนเวทีขอบคุณทั้งสองท่านครับทั้งคุณณรงค์วิทย์โชตินอกและท่านพลตำรวจตรีเจริญศรีสสลักษณ์ ยกสุดท้ายครับชมกันต่อขอบคุณยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวนะครับเป็นยาสามัญประจำบ้านยาแผนโบราณเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จี รถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ อาริอันอยุธยาประกันชีวิตหลังคากระบะแครี่บอยรถไถไคโอติปุ๋ยตรามาบินบริษัทมังกรฟ้าจำกัดและ น้ำปลาร้าปรุงสุก แซ่บไม้โดยไม้พิรมพร ยกสุดท้าย ยกหกแล้วนะครับ นี่
ยกสุดท้ายนะครับของมวยคู่ที่สามนะครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลก ยอดทองกับแดนสยามนักมวยไทยด้วยกันนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ ก่อนหน้านี้สองคู่นะครับทองศิษย์หลวงพ่อพูนก็อุ่นเครื่องนะครับเอาชนะคะแนนยัสมาเคฟี่นักมวยจากอินโดนีเซีย และคู่ที่สองนะครับยอดสิงห์แดงแครี่บอยนะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ริโอนายโกลันนักชกจากอินโดนีเซียนะครับระหว่างพักยกที่ห้านะครับไม่ยอมออกจากมุมนะครับมีอาการ
บาดเจ็บ
เจ็บที่แขนนะครับ
แขนซ้าย ยกคู่นี้เป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านไปสามคู่ จบจากคู่นี้จะเป็นมวยใหญ่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ก็เป็นไทยพบไทยอีกคู่นึงครับสมโพธิน้อยสอสมโพธิยิมกับเพชรใหม่เกียรติมานพหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ต่อจากนี้ ไม่ทำแล้วนะครับยอดทอง ไปคุมจังหวะนานๆออกแล้วนะครับหมัด ก็ถือว่า ห้ายกที่ผ่านมานั้นต่อยได้เยอะกว่านะครับในขณะที่แดนสยามนั้น เดินเดินหยุดหยุดอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ใหม่เวที ใหม่เวทีนะครับ
ครับ ยอดทองก็จะประสบการณ์มากกว่าเจนจัดกว่าครับ ดูจังหวะการออกหมัดจากกลมกลืน ส่วนแดนสยามอาจจะมีลูก เก้กลางๆบ้างนะครับแต่ว่าหัวใจครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้กองเชียร์ครับ
มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครบหกยกครับ คู่สามวันนี้ยอดทองกับแดนสยาม
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีครับมวยคู่สามของรายการนะครับ ยอดทองแคลิบอยกับแดนสยามมานพรุ่งโรจน์ ชกกันครบหกยกครับผู้ชนะได้แก่ นักมวยทางด้านมุมแดงครับยอดทองแคลิบอยเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับชกกันได้สนุกทีเดียวนะครับนี่คือนักชกดาวรุ่งของธานินนะครับ